สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการเสือตู่ไปให้ทั่วมั่วทุกที่
ไปให้ทั่วมั่วทุกที่ วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่เมืองจันทบุรีเนาะพี่เสือ
ใช่ครับผม
เราเรามาเริ่มจุดเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนที่ศาลหลักเมืองเนาะ
ใช่ เอาทุกคนที่มาเมืองจันทร์ต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองขอเลิกขอพรกันที่ศาลหลักเมืองก่อนครับนี่คือศาลหลักเมืองจันทบุรี
อืม ครับ อืม
ครับผมเดี๋ยวเราจะไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือค่ายตากสิน
ครับ ครับ
มาที่เดียวได้สองแห่งเลยอืมไปงั้นเราตามขึ้นไปไหว้ขอพรกันเลยครับผม
มา ตามมาเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วนะครับเราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็มาไหว้ศาลตากสินมหาราชนะครับผม
ทำไมไกลจังพี่เสือ
ไกลมากเลยจากนี้มาเนี่ย
ดูดิ จากนี่มานี่
ไม่ถึงร้อยเมตรป่ะ
โอ้โหไป
ขึ้นมาไหว้เลยครับ ก็อย่างเดียวเหรอครับ ครับ เฮ้ยไม่ขึ้นนะครับอันนี้เรื่องจริง ผมใช้น้ำหนักเท่าเดิมแล้วเนี่ย หนักครับ โอ้โห อันนี้ไม่อันนี้เรื่องจริงนะฮะ เมื่อกี้ผมยังยกขึ้นบิวเลย หนักอันนี้หนักกว่าเดิม โอ้สาธุครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เสียงทายแล้วเป็นไง
เสียงทายแล้วแบบเบาหวิวเลยอะผมอ่ะแต่พี่ไม่ขึ้นนะ
ผมผมรอบสองไม่ขึ้นอันนี้
เออ
สายมูนะอันนี้ไม่ใช่มูธรรมดาเรื่องจริงนะต้องลองมาดูนะครับผม
อืม ครับ
ผมยกไม่ขึ้นรอบแรกนี่สบายเลยกับน้องพลอย
อืม
ไม่ใช่ไหมดร
แต่ผมนี่เบาหวิวเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวตามมาดูครับผมไปลุยหมูเรียง
ไป คือคือร้านแนะนำของท่าใหม่
ใช่ร้านปฏิ
ร้าน
ปฏิหมูเรียง
ที่หมูเรียง
ร้านนี้ดังก็ดูว่าคนดังมาเลย เทียบไปหมดอินฟูมาเยอะมากเลย
ใครมาก็ต้องแวะ
ต้องร้านนี้ อันนี้เนื้อ
โอ้เนื้อมาแล้วขอบคุณครับ
อ่า ครับผม
เนื้อเส้นหมี่โอ้โห เนื้อแน่นๆกันเลยทีเดียวนะนี่นี่
อืม
หอมนะน้ำซุปหอมๆเนาะ
ใช่หอมเรียวหอม
อันนี้
signature นี่ครับ
อันนี้
น้ำมะปี๊ดครับ ใช่น้ำมะปี๊ด
รสชาติเป็นไงขอลองหน่อยนะ
อืมสดชื่น
อืม เหมือนน้ำส้มไหม
เหมือน
ไม่เหมือนหรอก
ก็จะหอมกว่าหอมมะปี๊ดนี่ก็อีกหนึ่ง
แต่
signature นะที่นี่พริกปั่น ที่นี่ เขาจะใช้พริกปั่นนะพริกปั่นน้ำส้มอืมเนี่ยเนี่ยของคนแบบนี้เลย อืมจะความหอมของเรียวหอมเนี่ยกลิ่นเอกลักษณ์ลองไปโดนหม้อเขาล่ะ
เดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะครับเดี๋ยว คำแรก อืมกลมกล่อมนะน้ำซุป ออกออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่งเนาะ นะรสชาติมันจะเป็นประมาณนี้ปะ
ไม่เปรี้ยวนะดูดน้ำนี่มาก่อนหรือเปล่าไม่เปรี้ยวหรือเปล่า
ไม่เปรี้ยว เออ น่าจะ นี่แหละน้ำเนื้อ
เราจะไปคาเฟ่
คาเฟ่
ริมธารนะครับ อีกหนึ่งจุดที่จันทบุรีน่าเที่ยวประมาณช่วงนี้เขาก็อาจจะรถติดนิดหน่อยเพราะว่ากำลังทำถนนอยู่ลูกค้าเริ่มเยอะเขาก็เลยขยายถนนออกหน่อยส่วนข้างทางก็เนี่ยอุดมสมบูรณ์ครับ สวนเต็มไปหมดไม่ว่าจะสวนทุเรียน สวนยางแต่ส่วนใหญ่เริ่มจะมีแต่สวนทุเรียนเนาะก็นู่นแหละถึงข้างในข้างในจะเป็นพวก อันนี้เยอะครับให้ต้น ผลไม้เราสูงนะมันจะเอาให้ออกข้างขยายออกข้างแทนเพราะว่า เวลาดูแล เก็บผลผลิต พ่นยาใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะง่ายมันจะต้นไม่สูงแล้วเราก็มาถึงกันแล้วครับผมที่นี่ บ้านสวนริมน้ำโฮมสเตย์ทุ่งเท แห่งอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับผม
อันนี้คือคาเฟ่ลับที่พี่จะพามา
ใช่ใช่นี่คนเยอะดูบรรยากาศคนเยอะนะที่นี่นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ย
อืม
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องสืบเลย
มาบ่อยไหมครับเนี่ย
อ่าครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรก
ครั้งแรกแต่แต่แถวเนี้ยมาบ่อยแต่แต่ไม่หลงมาแถวเนี้ยมาบ่อยแต่ว่าเพียงแต่อันเนี้ยเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกเพราะว่าเข้ามาคาเฟ่ก็เยอะแล้วก็รีสอร์ทก็เยอะ
เกือบ แต่ไม่หลง อ๋อ ไปเข้าไปข้างในดู
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันบรรยากาศข้างใน
มีอะไรบ้างได้ยินเสียงน้ำตกนะพี่
ได้ได้ได้
ดูครับข้างหน้าเป็นน้ำตกนะ โอ้ เป็นลำธารใสเลยอ่ะ
ผมหิวข้าวอ่ะ
อุ้ยสวยนะพี่
อืม อ่ะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศได้เลยข้างหน้านะ
เออ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มีคาเฟ่
โดกาแฟหน่อยง่วง
อ่า
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งจุดลับที่คน ยังไม่ค่อยรู้จัก
อืม
แต่ก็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 มีเริ่มมีคนนักท่องเที่ยวเริ่มมากันแล้วครับ
ทำไมพี่
คือ ห้วยตาโบ
มี อะไรนะ
ห้วยตาโบ
ห้วยตาโบ
ชื่อมันจะแปลกๆหน่อยนะจะขึ้นห้วยตาโบนะครับผมอีกหนึ่งจุดไคลแม็กซ์ ทางขึ้นก็จะเหมือนภาคเหนือไหมเหมือนไหม
ใช่พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อครับ ครับผม สี่โมงครึ่งอันครับ
นี่เราก็
ผู้ใหญ่สามคนครับเราก็มาถึงแล้วนี่ห้วยตาโบ
ห้วยตาโบ โอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวนะ ข้างหลังเป็นภูเขาอันนี้เป็นห้วยอันนี้คืออะไรพี่เสือเนี่ย
อ่า เป็น เขาเรียกว่าห้วยเพราะมันไม่ถึงกับเขื่อนเก็บน้ำมันก็เป็นห้วยก็มีฝายทดน้ำอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
แล้วนั้นเราก็ปล่อยหน้าแล้งก็จะปล่อยน้ำลงมันก็จะมีลานกาง
นี่เห็นบอกว่ามีลานกางเต็นท์ด้วยใช่ไหม
นี่ครับผม ลานกางเต็นท์
ลานกางเต็นท์ที่เป็นไม้เนี่ยนะ
อ่า ก็ใครที่สายแคมปงแคมปิ้งก็เอารถมาจอดได้เนาะก็มีน้ำมีห้องน้ำมีไฟให้แล้วก็มีที่ลานนี่มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด
อืม
เจ้าหน้าที่ป่าไม้แวะมาได้ครับกับที่นี่ห้วยตาโบ
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ข้างหลังเป็นภูเขาเขียว ชะอุ่ม อื้อหือ
ผมว่าชอบอยู่นะช่วงนี้เป็นเขาเรียกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะอืมมันก็บรรยากาศจะดีหน่อยใครมาช่วงนี้ก็จะ
เฮ้ยเสียงฟ้าร้อง
happy จะถึงนู่นแหละเดือนก่อนถึงหน้าผลไม้อะ
อืม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับโดยรวมสายแคมปิ้งน่าจะชอบ ถ้ามาก็อย่าลืมนะครับ อีกหนึ่งจุดที่คนยังไม่ค่อยรู้จักกันเยอะห้วยตาโบอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ลานกางเต็นท์สวย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ตลอดเลยครับผมแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองจันทร์ห่างจากจันทร์แค่สิบแปดโลไม่ถึงยี่สิบโล แวะเวียนมาได้ครับผมโอเคนี่คืออำเภอมะขามเราอยู่อีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดจันทบุรี นี่เป็นเส้นถนนหลัก ของโบราณ
อันนี้เส้นหลักเลยใช่ไหม
เส้นหลักโบราณสมัยก่อนแต่ตอนนี้ย้ายไปทางนู้นแล้วตรงนี้จะเป็นกลายเป็นเส้นรองแล้ว
เหมือนท่าใหม่เลยเป็นสไตล์บ้านเก่าเป็นบ้านไม้นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะพี่เสือ ถ้าใครมาห้ามพลาดเลยเนาะ
ซอยเซเว่น นี่นี่นี่มาดู
อ้าวได้แล้วเหรอ
นี่ไข่เจียวกำลังจะทำนี่เดี๋ยวดูนะง่ายๆมองดูง่ายๆแหละไข่หมูสับ เดี๋ยวคุณดูวิธีทอดนะครับผม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูการตีไข่ซะก่อนนะฮะ
ดูน้ำมันกับกระทะก็ง่ายๆใส่มันก็ใส่ง่ายๆเลยมอง
อันนี้หมูป่าใช่ไหม หมูป่ามันต่างกับหมูบ้าน
ไปแล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดไคลแม็กซ์ของเมืองจันทร์นะครับ เอ่อเป็นเขาเรียกสถานที่โบราณ อันนี้เป็นคุกขี้ไก่ของฝรั่งเศสป้อมฝรั่งเศสครับสร้างขึ้นเมื่อปี
อะไรพี่
สองพันสี่ร้อยสามสิบหก
โห
อันนี้เก่ามาก
ความรู้แน่นนะเนี่ย
โหแน่นเพิ่งอ่านใน Google มาเมื่อกี้
<laughs> อันนี้คืออยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์
อำเภอแหลมสิงห์ครับผมอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
ครับ อยู่ในตัวอำเภอเลยนะพี่
มันก็จะมี ได้อยู่ในตัวอำเภออยู่ใกล้ที่นี่อาหารทะเลก็เยอะรีสอร์ทรีสอร์ทก็เยอะไปมาก็แวะมาพักมาเที่ยวกันได้อาหารทะเลรีสอร์ท
อยู่ติดอยู่ติดทะเลเลยไงข้างหลัง
ติดทะเลติดทะเลก็หาดแหลมสิงห์อยู่ตรงนี้นี่เองครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับบรรยากาศ
รอสอหนึ่งหนึ่งสองนะ พี่เสือ
ได้
รอสอหนึ่งหนึ่งสองพศเท่าไหร่
สองพันสี่ร้อยสามสิบหกครับ
สองพันสี่ร้อยสามสิบหกโอ้โหผ่านมากี่ปีแล้วนี่
โอ้ โห เขาจะเลี้ยงไก่ไว้ข้างบน
อืม
เวลานั้นก็ขังเขาก็มีข้าวให้กินแต่ว่าบางทีแบบคนมันหิวจัดมันก็กินนะ
ไก่นี่เป็นไก่พันธุ์ไหนอะ
ไก่พันเอ่อสามสายพันธุ์ จะไก่พันธุ์ไหนเกิดไม่ทันไม่รู้
ก็อยากรู้ไงกรมศิลปากรไหมหรือว่าเป็นของแหลมสิงห์เลย
อืมน่าจะเป็นกรมศิลป์หมดอ่ะถ้าอายุเกินร้อยปีเป็นของกรมศิลป์หมดแหละอืม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตึกแดง
ตึกแดงตึกฝรั่งเศสตอนที่ฝรั่งเศสล่าอาณานิคมเข้ามาแล้ว
ถึงแล้วตึกแดงไป
ตึกแดง ครับผมเราก็มาอีกหนึ่งจุดครับผมเอ่อสถานที่โบราณของเอ่ออำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีซึ่งห่างจากคุกขี้ไก่ประมาณสี่ร้อยเมตรนี่คือตึกแดงตึกทำการของฝรั่งเศส
เดิน เดินมาก็ได้นะจริงๆอ่าไม่ไกลมาก
เดินมาก็ได้เออ ได้ไม่ไกลมากไม่ไกลมากแต่ตรงนี้ก็จอดรถก็ก็ได้ที่จอดรถก็กว้างขวางจุดบริการนักท่องเที่ยวก็อยู่ตรงนี้
แป๊บเดียว
อันนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองสี่สามหก
สองสี่สามหก
พร้อมกันกับคุกขี้ไก่เลย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เพิ่งอ่าน Google Map มาเมื่อกี้นี้
<laughs> โอ้ยนึกว่ามีความรู้ <laughs> ไปเรามาชมใกล้ๆไหม
ป่ะ
ประติมากรรมแบบไหนพี่เสือตึกนี้
อันนี้เป็นผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสผสมไทยก็เดี๋ยว
แล้วทำไมต้องสีแดงอ่ะเป็นสีเขียวไม่ได้เหรอ
อันนี้เหรอ
แดงมันโดดเด่นนะ
เออ ตึกแดงเหรอ เขา
มีรู้ไหมเขาบอกไหมข้อมูล
หน้าหน้าก็คนที่สร้างเขาชอบสีแดงมากกว่าสีเขียว
อ๋อสเปกตรัมมันกว้างกว่าสีเขียว
อ่าฮะ แต่ถ้าเพื่อพูดถึงมวลเอ่อสเปคเคิลแล้ว <laughs> น่าจะได้ประมาณนี้
อ๋ออ๋อ โอ้ เพิ่งทาสีบูรณะใหม่ๆเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่นี่บูรณะ
เป็นร้อยกว่าปีแล้วนี่ เป็นร้อยปีนะ
ร้อยกว่าดิ
ก็ยังก็ยังสภาพก็ยังดีอยู่นะ
อันนี้บูรณะมาแล้วครับ
อืม ไปะขอชมรอบๆหน่อยเถอะ เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะ มา
เอาละครับเราก็มาถึงกันแล้วที่
หาดแหลมสิงห์นั่นเองนะครับนี่ครับจุดที่อยู่ข้างหลังของเราก็คือหาดแหลมสิงห์ครับทุกคน
ตอนนี้ก็จะจัดงานบ่อยมาก
อืม
เมื่อครั้งที่แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีงานอะไรนะไอ้ว่าว
อืม เหรอ
บอลลูนใหญ่ๆ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานเนาะสะพานพระเจ้าตากสินใช่ไหม
ไม่ใช่สะพานปากน้ำแขมหนู
เอ้าสะพานตากสินล่ะ
สะพานตากสินอีกเส้นหนึ่งอยู่
เอ้าเหรอ
ใช่นี่สะพานปากน้ำแขมหนูบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับนี่
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า
วันเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
เสาร์อาทิตย์เยอะใช่ป่ะ
วันธรรมดาก็จะประมาณนี้แหละ
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนี่คนก็เลยไม่ได้มามั้ง
ใช่ จะอยู่ประมาณนี้ถึงแล้วครับสะพานปากน้ำแคมหนู
สวยงาม
อันนั้นก็จะเป็นโบสถ์สีขาวที่นี่จะมีโบสถ์สีขาวกับโบสถ์สีน้ำเงิน
อันนี้นะโบสถ์สีขาว
ใช่แล้วก็จะมีโบสถ์สีน้ำเงิน
โน่น โน่นโบสถ์สีขาวนะครับโบสถ์
มันจะมีโบสถ์สีน้ำเงินอยู่ที่ปากน้ำแขมหนู
บรรยากาศได้เลยอ่ะ
คุณขอพรใช่ไหมเอาไหมเดี๋ยวผมไปเริ่มต้นสะพานให้
จะดีเลยพี่
กั้นหายใจและอธิษฐาน
แต่พี่ต้องเหยียบสุดตีนเลยนะ
ผมเหยียบร้อยห้าสิบมันก็ไม่ทันอยู่ดี
แล้วเหรอมีคนเคยลองแล้วเหรอ
มีคนเคยลองแล้วได้แค่ครึ่งทาง
เฮ้ยสวยเว้ยนู่น
สวยไหม ลองดูวิวรอบๆใสใสช่วงนี้น้ำใสว่าน้ำน้ำน้ำไหลลง
เป็นภูเขา แต่ว่าน้ำใสมากเนาะ ทะเลอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็วงเวียนปาโลมานะครับก่อนที่จะเข้าหาด
คุ้มวิมา
คุ้มวิมานนะ
แต่ตรงไปนั่นก็เป็นก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่งนะ
อ๋อ
หาดคุ้มกระเบนตรงนั้นจะมีอควาเรียม
อ๋อ
เอ่อที่คล้ายๆกับ มุดอุโมงค์เอ่อดูปลา เราถึงแล้วชายหาดคุ้มวิมาน
ถึงแล้ว ใช่ครับ
ตอนเย็นๆก็จะมีขายของกินมีหมูกระทะมีหมึกย่างอาหารทะเลยำต่างๆเอาละครับเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดจุดเนินนางพญา
จุดหนึ่งนางพญา
หรือหาดเจ้าหลาวของเรา
หาดเจ้าหลาวใช่ไหม
จุดที่สามารถชมวิว แล้วก็มีข้างล่างจะเป็นที่แคมปิ้งสามารถเข้ามาแคมปิ้งได้เอารถเอ่อรถนอนนะรถอะไรมาจอดได้มีนี่นะเคยไปแล้วนี่ไอ้เจดีย์กลางน้ำอ่ะ
เนี่ย เคยไปแล้วสวยมาก
สวยไหมชอบไหม
ชอบครับ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวนี่จุดชมวิวเนินนางพญาที่ที่มาของจุดชมวิวเนินนางพญาคือ
เนี่ย ก็ตอนนั้นอ่ะพระเจ้าอยู่ยุคพระเจ้าอะไรไม่รู้เลย มีนางพญามาสร้างนี้เพื่อบูชาความรักนะครับ
อ๋อใช่นะ
นางก็จะเอาหินขึ้นมาทีละก้อนทีละก้อนแล้วก็อธิษฐานว่าถ้าคนรักของเขากลับมาเขาจะสร้างเนินนี้เพื่อบูชาความรัก
อันอันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้คือเรื่องแต่ง <laughs> พี่ก็จะเชื่อดิโอ้ยมันเป็นนิทาน
นี่ เออมีหูดูวิวนี่สวย นี่จะมีเรือเห็นไหมมีเรือตกปลาเต็มเลย
ว้าว
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงฤดูปลาอินทรีเริ่มเข้ามาแล้วนะ
อืม
คนก็จะตกปลากันเยอะเนี่ยเรือตกปลาหลายร้อยลำเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ที่เราเห็นไฟเขียวๆตอนคืนน่ะไม่ใช่ตลาดนัดนะ
ไม่คืออะไร
เรือไดหมึก
หรอ
เออ
หมึกประเภทไหนพี่
ฮะ
หมึกหมึกกุ้งหมึกกล้วย
ส่วนใหญ่เขาจะ หมึกหมึกหมึกกล้วยหมึกกล้วย
กล้วยเนาะ
ที่เราก็มาบดกินเนี่ย
อ่าอ่าโอ้วิวด้านบนสวยนะครับ สวยสวยบรรยากาศดีมากเลย ที่เรามองเห็นนู่นก็จะเป็นหาดคุ้มวิมาน
ใช่ครับ
หาดคุ้มวิมานที่แสงไฟ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อปลาหมึกย่างที่นั่นปลาหมึกย่างที่นั่นอร่อยปลาหมึกสดนะ
อืม
หมึกแดดเดียวไอ้หมึกไอ้นี่เขาเรียกแดดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ต้องร้านป้าวา
ขอบคุณค่ะ
ต้องร้านป้าวา
ร้านปลาวาของแท้
ใช่
น้ำจิ้มอร่อย
รับรองได้ค่ะรับรองได้
อันนี้ไซส์นี้ นี้แปดสิบ
แปดสิบ
ถ้าสองตัวสองตัวแกคิดร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อืม
เคยเอ่ออันนี้คือ ซาซิมิ
อืมนี่นี่ โอ้นี่อันนี้แบบซาซิมินะใช่แบบ
ซาชิมิ สดๆเลยนะพี่เสือ
ขอมือเลยครับ
ใช่ค่ะได้
อืม อืมเด็ดอะ
เป็นไงรสชาติ
หวานนี่
อ่ะพี่บอกดีพี่นะ
หวานแบบไม่ต้องสืบ
เหรอ
อืม
หวาน
เค็มไปแล้วนิดนึงเค็มจากน้ำทะเลเพราะที่นี่เขาไม่ใช้น้ำจืด
เค็มไปแล้วนิดนึง อ่า อ่า
เขาใช้น้ำเค็มแล้วมันจะหวาน
แต่แต่แต่สดมากหวานหวานเลยใช่ป่ะ
อืมหวานหวาน
อืม
ไปผ่านไปผ่านมาที่นี่นะเจ้าหลาวนะป้าวานะอย่าลืมนะครับผม ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายวันนี้เราอยู่กันที่
ครับ
เอ่อวัดวังสำรสนะครับผมหรือวัดหลวงท่านพ่อคงหนึ่งเกจิของเมืองไทยที่เลื่องชื่อ
สวยนะ
สวยไหมชอบไหม
ในวัด ชอบครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผมตามมาเลยครับ
อ่ะ
หลวงหลวงพ่อคงซึ่ง สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับด้านบนไปตามมา
ต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดครับ
ถอดรองเท้าก่อนนะครับ
อันนี้ก็สุดท้ายแล้วเนาะเราปิดกันที่วัดวังสับปะรดครับวัดท่านพ่อคง
ครับ
เออก็ที่จันทบุรีก็มีที่เที่ยวเยอะแต่วันนี้เราเอาแค่นี้เพราะเวลาเราค่อนข้างจะมีจำกัด
เนาะ
เราปิดกันที่วัดวังสับปะรด ขอให้คนที่รับชมถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภกับขอให้หลวงพ่อคงจงปกปักคุ้มครองลูกค้าทุกคนที่เข้ามาชมที่กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้เรา
รวม รวมทั้งเราด้วยนะ
ใช่ปะ
เราก็อยากถูกนะ
อยากถูกเลยเอารางวัลที่สองไป
ใช่ <laughs> รางวัลที่หนึ่งให้ เค เอฟ ซี
เออจัดไปครับผมเราก็จะกลับขอลากันเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านจงสวัสดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป
ไป
ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ